ลืม ก็คิดว่ามีเงินแค่นี้ก็พอแล้วพออยู่พอกินแล้ว พอแล้วไม่เดือดร้อนมันก็ต้องคิดเผื่อด้วยนะมันต้องมีเงินก้อนที่ไว้เอาไว้สำหรับฉุกเฉินน่ะเงินฉุกเฉินเงินจำเป็นน่ะ ต้องมีนะมีแค่ใช้จ่ายทั่วไปไม่ได้ ต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่เอาไว้สำหรับ เวลาเราฉุกเฉิน ซึ่งมันจะต้องมี นะบางคนคิดว่าไม่มีเรื่องให้เสียเงินหรอกสบายสบายชิวๆแต่บางทีขับรถไปอย่างเงี้ยยางแตก อ้าวต้องได้เปลี่ยนยางอีกแล้วมึง เครื่องพังเอ้าต้องได้เปลี่ยนเครื่องอีกแล้ว หน้าร้อนเอ้าแอร์เสียเอ้ามึงต้องได้ซ่อมแอร์อีกแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องเสียเงินในแบบที่เราไม่คิดอ่ะหรือบางคนเอาอยู่ดีๆป่วย อยู่ดีๆป่วยไม่ได้ทำประกันไว้อะไรเงี้ย ต้องได้เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินนู่นนี่นั่นต้องได้จ่ายเงิน ก็จะวุ่นวายอีกฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้ค่ะ ใช้ชีวิตอะประมาทไม่ได้เลยต้องเตรียมพร้อมต้องเตรียมให้พร้อม เหมือนหาเงินก็เหมือนกัน ไม่มีต้องหาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่มีแล้วก็ต้องอย่าประมาท มีแล้วก็ต้องอย่าประมาท นะเราไม่รู้ว่าชีวิตเรามันไม่แน่นะ เงินทองเงินทองเอ่ยชื่อเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยดูเรื่องเชฟกระทะไอ้นี่ปะล่ะเชฟกระทะห้างอะ เชฟกระทะห้าง เอ็นดูแกนะ เอ็นดูแกนะ แกอาจจะดังโดยที่แกไม่ได้ตั้งใจจะดัง เนี่ยปัญหาของใครหลายคนนะที่ดิฉันเห็นดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันเก่งกว่าเขาหรือว่าอะไรนะแล้วก็ไม่กล้าใช้คำว่าจะมาสอนใครหรือว่าอะไรแต่ว่าพูดเป็นแบบกรณีศึกษาหรือว่าเป็นกรณีตัวอย่างอ่ะก็พอพูดได้แบบให้แง่คิดนะ สงสารแกตรงที่แกไม่ได้เตรียมตัวว่าแกจะดัง แกไม่คิดหรอกว่าแกจะดังแกก็ทำคลิปของแกไปอะไรไปแต่ด้วยการนำเสนออะไรที่มันเป็นแบบบ้านๆน่ะความเป็นเรียวๆความธรรมชาติ ความเป็นบ้านๆน่ะคนก็สนใจคนก็ชอบคนก็เอ็นดูนะคนก็ดูเยอะ ก็ทำเงินได้เยอะพอได้เงินเยอะคน เนี่ยมันมีทั้งคนชื่นชมคนอิจฉา คนเฉยๆ คนไม่อะไรมันมีทุกอย่างนะบนโลกใบนี้ เราต้องเข้าใจแต่จะทำนะมันไม่ใช่ว่ามีทั้งคนที่ชอบเราไปทั้งหมดชื่นชมเราไม่ใช่บางคนเขาหมั่นไส้ก็มีบางคนเขาไม่ชอบก็มี โน่นนี่นั่นฉะนั้นเราต้องระมัดระวังยิ่งมีชื่อเสียงก็ยิ่งต้องระมัดระวัง ระมัดระวังคืออะไรระมัดระวังคือเราก็ไม่ต้องไปทำตัวให้แบบ ไม่ต้องไปทำตัวเพื่อให้จะต้องเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนทุกคนมันก็ทำไม่ได้หรอกหรือจะไปเอาใจแต่คนที่รักเราเอ็นดูเราทุกคนเราทำไม่ได้หรอกหน้าที่ของเราคือไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงเราก็ต้องรักษามาตรฐานความเป็นตัวเรา ก็คือเสมอต้นเสมอปลาย ภาษาพระท่านใช้คำว่าสมชีวิตา สมชีวิตาคือความเสมอต้นเสมอปลายการมีชีวิตแบบเสมอต้นเสมอปลายอันนี้มันเป็นหลักของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคฤหัสถธรรมนะถ้าจำผิดขอโทษด้วย สมชีวิตาก็คือการมีชีวิตแบบ เสมอต้นเสมอปลาย เราเป็นตัวเรายังไงวันที่คนไม่รู้จัก พอมีคนรู้จักแล้วเราก็ต้องเป็นตัวตนของเราแบบนั้นอยู่ของเราไป เจียมเนื้อเจียมตัวของเราไปถ้าสมมติเราจะขายคอนเซปต์เราขายคอนเซปต์เรามีจุดยืนของเราเรื่องความ รักถิ่นฐานบ้านเกิด เราเป็นคนรักถิ่นฐานบ้านเกิดเรารักชีวิตที่มัน ธรรมชาติ ธรรมดาธรรมชาติ เราก็ต้องรักษาคอนเซปต์ ที่มันเป็นจุดขายของเราที่มันทำให้คนสนใจเราใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องเชฟกระทะห้างนะอันนี้พูดทั้งหมดเลยอ่ะถ้าคุณแบบอยากจะเป็นคนที่ มีที่ยืนได้นานๆอ่ะคุณต้องรักษาความเป็นตัวคุณ อย่าเสียความเป็นตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมีคนชื่นชมหรือไม่ชื่นชมจะมีคนรู้จักหรือไม่รู้จักคุณต้องรักษาความเป็นตัวตนของคุณ อันนี้สำคัญที่สุดนะ สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่งั้นก็ถ้าคุณแบบไม่รักษาจุดยืนไม่รักษาจุดยืนไม่ มาโฟกัสไม่มาโฟกัส จุดยืนของคุณน่ะ แล้วคุณก็เขวไปเป๋ไป บางทีคนอ่ะพอมันมีคนชื่นชมเยอะๆมีคนเข้าหาเยอะๆมันเป๋นะ มันเป๋ เป็นหมดทุกคน ไม่มีข้อยกเว้นรวมถึงดิฉันด้วยมันเป๋คืออะไรบางทีเราก็ กระหยิ่มยิ้มย่องเกินไปไงคนชื่นชมเรามีแต่เสียงสรรเสริญอุ้ยเก่งจังเลยหาเงินได้ตั้งเยอะโอ้ยเชฟเก่งมากสุดที่สุดแล้วไม่มีใคร เก่งได้เท่านั้นเท่านี้แล้ว ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเขาไลฟ์ถึงคุณแพรรี่ที่ออกมาพูดเรื่องหมอดูไม่ต้องมาขี้ฟ้องรำคาญขี้เกียจจะทะเลาะกับใครดิฉันไม่ได้ไปพาดพิงแกด็อกเตอร์นัทพูดก็ได้ดิฉันไม่ได้ไปพูดถึงแก ดิฉันพูดถึงหมอดูก็คือหมอดูฉะนั้นเมื่อดิฉันไม่พูดถึงแกดิฉันก็จึงไม่มีเหตุผลที่ต้องไปทะเลาะกับแกนะ อันนี้ฝากไปบอกแกด้วย ดิฉันเคารพแกนะในฐานะที่เป็นคนที่มีความรู้ ดร.นัทเขามีความรู้นะ เขามีความรู้มีความแตกฉาน มีความเชี่ยวชาญเรื่องพระไตรปิฎกเรื่องกฎหมายเขาเป็นทนายความ ดิฉันไม่อยากไปทะเลาะกับเขา เพราะดิฉันไม่ได้พูดถึงเขา แล้วมันก็มีอีคนเนี้ยแหละโซเชียลอันเนี้ยต้องระวังอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ต้องระวังคือมันจะมีอีพวกคาบข่าว มันไม่ใช่กาคาบข่าวมันเป็นหมาคาบข่าว หมาสองลาง คาบข่าวอันนี้ไปบอกคนนู้นคาบข่าวอันนู้นไปบอกคนนี้และเซเลบหลายคนก็ตามเกมอีพวกนี้ไม่ทัน บางทีไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันเลยเพราะว่าไม่ได้พูดถึงกัน แต่ฟังอีพวกคอมเมนต์นี่ไง อีพวกข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเนี่ย ฟังคนนี้ทีไปบอกคนนู้นทีฟังคนนู้นทีไปบอกคนนี้ทีหมาสองหัวค่ะบางทีจะไม่ว่านกสองหัวหมาสองหัว อยากให้เขาทะเลาะกันไง อยากให้เขาทะเลาะกัน มันอยากให้คนทะเลาะกันมันเห็นคนทะเลาะกันแล้วมันมีความสุขมันก็คาบข่าวจากคนนี้ไปบอกคนนู้นคาบข่าวคนนู้นไปบอกคนนี้ยุแยงตะแคงรั่ว ไม่ทะเลาะด้วยหรอกเหนื่อย ดิฉันไม่ไปทะเลาะกับเขาหรอกเขาอยากพูดก็ให้เขาพูดไปแต่ดิฉันถือว่าดิฉันไม่ได้พูดถึงเขา ถ้าดิฉันพูดถึงหมอดูคนที่จะต้องมีปัญหากับดิฉันคือหมอดู ไม่ใช่คนอื่นเพราะดิฉันไม่พูดถึงคนอื่น ดิฉันพูดถึงประเด็นเรื่องที่มันออกมาทำนายเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอะไรซึ่งดิฉันไม่เห็นด้วยและดิฉันไม่อยากให้คนในสังคมมี mindset ที่ไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนั้นน่ะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อแต่ดิฉันมีหน้าที่ balance เข้าใจไหมหน้าที่ของดิฉันเนี่ยความเป็นแพรรี่จงรู้ไว้เลย ความเป็นแพรรี่คือดิฉันมีหน้าที่ดึงสติคนและดิฉันจะทำและดิฉันไม่สนทางนั้นว่าใครจะว่ายังไงมองยังไง หน้าที่ของดิฉันคือดึงสติคน ให้มีข้อมูลให้มีชุดความคิดอีกชุดหนึ่งเพื่อเอาไป balance ถ้าดิฉันเริ่มเห็นว่าลักษณะความคิดความเชื่อแบบไหนที่คนไปยึดไปเชื่อแล้วมันจะเป็นปัญหาหรือมันจะทำให้คนน่ะมองข้ามข้อเท็จจริงบางอย่างความเป็นเหตุเป็นผลบางอย่างไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นเหตุผลไม่มีเหตุผลไม่ดำรงชีวิตโดยความเป็นเหตุผลและมีสติปัญญาดิฉันจะออกมาค้านค่ะ และดิฉันจะออกมาพูด และถ้าดิฉันพูดถึงใครเรื่องใครคนนั้นควรมามีปัญหากับดิฉันแต่ไม่ใช่คนอื่นอัดคลิปนี้ไปเลยฝากบอกด้วย ดิฉันไม่เคยพูดถึงเขานะ ไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดเรื่องหมอดูฉะนั้นจะมามีปัญหากับดิฉันทำไมก็ต้องระวังอีบ่างช่างยุ วันๆนั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านแต่คอมเมนต์ที่คนมันมายั่วยุประสาทเราอ่ะมันไม่ถูก มันไม่ถูกมันมาปั่นให้เราทะเลาะกัน มันมาปั่นให้เราทะเลาะกันคาบข่าวคนนั้นไปบอกคนนี้คาบข่าวคนนี้ไปบอกคนนั้น มันยุแยงตะแคงรั่ว ดิฉันไม่ไปทะเลาะด้วยหรอก ดิฉันไม่ไปทะเลาะด้วยเพราะดิฉันถือว่าดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่มัน ดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่ ดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่มัน เกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับเขาก็นั้นก็ไม่ต้องมามีปัญหากับเขา แต่ถ้าจะออกตัวแทนคนอื่นก็พูดให้ชัดเลยว่าออกตัวแทน ก็พูดมาหรือจะดีเบตก็ดีเบต แต่ ถือว่าแต่ให้ถือว่าให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า ดิฉันไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขา ดิฉันพูดประเด็นความเชื่อที่มันเป็นข่าว ไม่ว่าจะสื่อนำเสนอหรือใครเสนอหรือแม้แต่ตัวคุณเองที่นำเสนอเพราะว่ามันมี คลิปมีอะไรอยู่เต็มไปหมดในโซเชียลที่มีคนเอามาแชร์ต่อกันและดิฉันเห็นว่าการไปถ้ามันมีคนไปเชื่อความเชื่อแบบนี้มากๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้คนน่ะ เขวออกจากหลักของความจริง หรือเขวออกจากหลักของการคิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลที่มันควรจะมองในต้นเขาของมูลเหตุ ดิฉันไม่อยากให้คนแผ่นดินไหวทีก็ต้องมาหวาดหวั่นพันอะไรอะหวาดหวั่นพรั่นพรึงกันกับเรื่องคำทำนายแล้วเดี๋ยวก็ทำนายอีกแล้วมันออกมาทำนายอีกแล้วล่าสุดมันออกมาอีกแล้ว จังหวัดกจังหวัดขออะไรของมันเนี่ยแล้วมันทำให้คนระแวงมันไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ช่วยอะไรเลยเวลามันออกมาพูดเนี่ยมันช่วยอะไร การที่มันออกมาพูดเนี่ยมันช่วยอะไร มันมีแต่คำให้คนหวาดระแวง ถ้ามันออกมาพูดแล้วมันให้คำแนะนำที่มันชัดเจนแบบเป็นเหตุเป็นผลเป็นรูปธรรมเลยแนวทางวิธีการป้องกัน มึงเห็นอนาคตได้มึงก็ต้องบอกวิธีการป้องกันที่เป็นอนาคตได้สิ ถ้ามึงบอกได้ว่าน้ำจะท่วมที่ไหนนู่นที่ไหนมึงก็ต้องบอกวิธีการจัดการและวิธีการป้องกันเพื่อให้มันไม่เกิดได้มึงบอกมาสิ มึงบอกมาเลย วิธีการจัดการเอาเป็นรูปธรรมเลย ไม่ใช่แค่มาทำนายเพื่อให้คนมันหวาดระแวงคนมันจะรู้สึกว่าหวาดระแวงหวั่นวิตก ผู้คนมันหวาดระแวงเวลามันถูกทำนายอย่างเงี้ย ถ้าสมมติดิฉันอยู่จังหวัดกาญอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนมาทำนายว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมจะเทิมอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่กระบงกระบี่อยู่ที่ไหนก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วยอักษรเนี่ยดิฉันก็หวาดระแวงและยิ่งคนไทยเป็นคนไม่ค่อยมีแสวงหาความรู้ด้วยมันอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อกันน่ะ หวาดระแวงและเดี๋ยวก็สุดท้ายด้วยการทำอะไรอ่ะหาเรื่องจะไปทำพิธีกรรมทำอะไรกันและ เสริมนั่นเสริมนี่ แล้วมันนำไปสู่การแก้ปัญหาที่มันตรงจุดยังไง เข้าใจไหม แค่นั้นเอง ปัญหาของดิฉันมันอยู่แค่ตรงนี้ อ้าวถ้าบอกว่าตัวเองการทำนายคือการอะไรการทำนายคือการหยั่งรู้อนาคตใช่หรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่มึงทำนายคือสิ่งที่มันยังไม่เกิดเป็นอนาคตถ้ามึงหยั่งรู้อนาคตมึงต้องหยั่งรู้วิธีการแก้ไขและวิธีการจัดการค่ะถ้ามึงหยั่งรู้ ให้มันหมดติ ถ้ามึงอยากรู้สถานการณ์ที่จะเกิดมึงก็ต้องอยากรู้วิธีและแนวทางในการแก้ไขที่เป็นรูปธรรม ถ้ามึงจะมาทำนายในเรื่องที่มันเป็นการคาดคะเนใช้คำว่าอาจจะนู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องเพราะย้ำว่านักธรณีวิทยาเขาก็มีเขาให้ความรู้อยู่ตลอดเวลา กระทรวงวิทยาศาสตร์มันถึงไม่ก้าวหน้าไงเมืองไทยไง เพราะว่ามันต้องมาต่อสู้กับความเชื่อของคน อาจารย์เจตใช้เวลานานมากนะกว่าจะมาอธิบายเรื่องบั้งไฟพญานาคให้คนเข้าใจได้ว่ามันเป็นการเมคและสร้างขึ้นเนี่ย โดนทั้งขู่โดนทั้งอะไรจะทำร้ายนู่นนี่นั่นเพราะมันสู้กับความเชื่อคนไม่ได้ มึงไปตั้งอีกกระทรวงเลยกระทรวงเวทมนต์ ไม่ใช่ฮอกวอตส์แต่ควรมีค่ะประเทศไทยเนี่ยตั้งกระทรวงเวทมนต์มาเลยแล้วไอ้พวกที่มันเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปนั่งอยู่ในกระทรวงให้หมด แล้วส่งคนไปเรียนแม่งให้หลอมให้ประสาทหลอนกันไปข้างหนึ่งไปเลย ตั้งให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมา ถ้าไหนๆมึงก็จะให้ความสำคัญกับการทำนายทายทักพยากรณ์แล้วมึงตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมาเลยค่ะ จะได้จบๆไป จะได้จบๆไปมึงตั้งกระทรวงเวทมนต์ขึ้นมาเลย ถ้ามึงจะไม่ให้ความรู้กับเรื่องวิทยายุบกระทรวงวิทยาศาสตร์ทิ้งไปซะ ยุบกระทรวงวิทยาศาสตร์ทิ้งไปเลย ถ้าเวลาเกิดเหตุเพศภัยอะไรแล้วเวลามึงไม่เคยเชิญนักวิชาการเชิญอะไรไปออกทีวีให้ความรู้กับคนเลย ไม่ได้สนใจวิธีการแก้ไขที่มันมูลเหตุวิธีการป้องกัน ว่าทำยังไงถ้าแผ่นดินไหวครั้งต่อไปเกิดขึ้นมันจะเซฟชีวิตของเราได้ยังไง ตอนนี้มีการตรวจตึกทั่วกทมหรือยัง ให้ความรู้กับคนหรือยังก็ไม่กล้าทำหรอก แน่จริงตรวจสเปคตึกให้หมดเลยที่มันมีอยู่เนี่ยตึกไหนมีแนวโน้มบ้างที่มันจะเกิดถ้าเวลามันเกิดแผ่นดินไหวแล้วมัน เสี่ยงต่อการที่ตึกมันจะถล่มหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย ทำหรือยังที่มันเป็นรูปธรรมทำสิ แล้วก็หาวิธีการป้องกันจัดการป้องกันจะเสริมจะทำอะไรยังไงให้มันแบบมีความ safety หรือปลอดภัยเพิ่มขึ้นมีการเช็คตรวจสภาพตึกทุกปีหรือเปล่า รากฐานยังโอเคอยู่ไหมอะไรอยู่ไหม ไม่ทำค่ะเกิดเหตุปุ๊บเอาหมอดูออกรายการไปเลยสัมภาษณ์ ไม่ทำ รายการทีวีไปดูดิมีแต่เอาหมอดูไปนั่ง แล้วก็ปล่อยให้มันทำนายอีกละ ปล่อยให้มันมานั่งแล้วก็ปล่อยให้มันมานั่งทำนาย ว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุนู้นเหตุนั้นอีก มึงก็ไม่ได้รอดหรอกค่ะต่อให้มึงมีญาณอย่างรู้นั่นน่ะ ภัยพิบัติมันไม่ได้เลือกหรอกค่ะ แล้วก็ขยันขึ้นฟีดกูจังเลยนะอีผ้าโกยดวงผืนละหลายพันของมึงเนี่ย แม้หลังจากทำนายเสร็จเนี่ยขึ้นฟีดดีจังเลยนะ อีบ้านฟ้านี่ก็รู้งานจังเลย กูกดบล็อกไปเป็นไม่รู้เท่าไหร่ยังก็ขึ้นอีก กูไม่เห็นด็อกเตอร์ไหนจะออกมาพูดเลยเรื่องผ้าโกยดวงเนี่ยออกมาพูดเซ่มึงทำไมไม่ออกมาพูดบ้างล่ะอีผ้าโกยดวงเนี่ย สอดคล้องกับหลักพุทธยังไง ขนาดกูไม่พูดถึงมึงมึงก็ยังขยันมาเชื่อมโยงถึงกูนะ อีเรื่องศูนย์ดำรงธรรมกูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นคนแนะนำหรือใครแนะนำ ไม่เคยเอ่ยชื่อมึงมึงก็ขยันฟังคนอ่านคอมเมนต์ แล้วก็จะมาทะเลาะกับกู กูไม่ทะเลาะกับมึงค่ะเพราะกูไม่ได้พูดถึงมึง กูพูดถึงหมอดูถ้าคนจะมีปัญหากับกูคือหมอดูมาเลยจะไปดีเบตที่ไหนก็ได้ขึ้น TikTok นี้ก็ได้ ชอบ นี่แหละขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ได้มีปัญหากับใครดิฉันไม่ได้มีปัญหากับนางแต่จะมามีปัญหากับฉันทำไม งงค่ะ ไม่ได้มีปัญหากับนางนะ ดิฉันไม่ได้มีปัญหากับนาง ดิฉันพูดอะไรเวลาดิฉันจะพูดอะไรดิฉันพูดแต่เรื่องสาธารณะที่มันเป็นประโยชน์ คุณสังเกตไหม เรื่องนี้คนสนใจเยอะถ้าดิฉันไม่ออกมาเบรกถ้าดิฉันไม่ออกมาให้ความรู้ ไม่ใช่อาจจะไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นถึงความรู้หรอกถ้าดิฉันไม่ออกมาให้ความเห็นในลักษณะที่ มันจะไปเป็นความ balance หรือทำให้คนได้มีมุมมองที่มัน ยืนอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ย สังคมไทยมันจะพากันไปถึงไหน มึงจะเป็นสังคมที่เปิด TikTok มามึงก็จะเห็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดที่มึงมันเอามาปั่นพวกมึงให้มึงกลัวกันอยู่ใน TikTok นั่นแหละนี่แหละชีวิตที่พวกมึงปรารถนา หรือมันก็จะแชร์เรื่องอีปาอานนท์มาให้พวกมึงนี่แหละ เดี๋ยวกูว่าได้บูชาปาอานนท์กันอีกแหละกลัวแผ่นดินไหวทำยังไงบูชาปาอานนท์เลยค่ะ เดี๋ยวกูว่าได้มีคนทำปาอานนท์ออกมาให้พวกมึงไหว้กันอีกแหละ พวกมึงไม่ค่อยจะตื่นกันไง กูก็ต้องคอยมากระทุ้งให้มึงจะได้ตื่นกัน เดี๋ยวกูว่าได้บูชาปลาอานนท์กันเนี่ย เดี๋ยวกูว่าได้มีคนทำปลาทำรูปปั้นปลาอานนท์ออกมาให้บูชาเดี๋ยวก่อนกูว่า กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ กดติดตามเลย กดติดตามเลย เนี่ยพันกว่าคนเนี่ยช่องใหม่อยู่ช่องนี้แล้ว พูดธรรมดามันไม่มีคนอยากดูอยากฟัง พูดธรรมดามันไม่มีคนอยากดูอยากฟังอยากรู้อยากเห็น มันต้องพูดแบบนี้แหละมันถึงจะอยากรู้อยากฟังกัน เมื่อกี้คุยตั้งนานธรรมะธรรมโมไม่มาฟังแหละพอเอาละของขึ้นมาแล้วเฮ้ยแพรรี่มันด่าใครอีกแล้ววะ เฮ้ยแพรรี่มันด่าใครวะแพรรี่มันของขึ้นกับใครวะ เนี่ยมึงก่อนมึงจะไหว้ปลาอานนท์มึงไหว้กูก่อนเนี่ยกูเป็นมังกรแล้วเนี่ยพ่นไฟได้ด้วย <laughs> เฮ้ยวีนจนคนดูขึ้น เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวกูทำปลาอานนท์ออกมาให้ไหว้ดีกว่าทำขายแม่งเลย ปลาอานนท์คู่ ตัวละ199แม่งขายแข่งกับผ้านั่นไปเลยแม่งเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกูหาร้านทำปลาอานนท์ก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะมึงอยากกลัวใครอยากกลัวเรื่องแผ่นดินไหวให้ไหว้บูชาปลาอานนท์ค่ะปลาอานนท์จะได้ไม่เอาชีวิตพวกมึง เลิศ เก๋ ต้นทุนตัวละ10 บาทแม่งขายสัก900ยิ่งก็รวยแล้ว ต้นทุนตัวละ10 บาท ต้นทุนตัวละ10 บาทปลาอานนท์ ขายแม่ง999รวยแล้ว มันมีคนซื้อนะมึงอย่าไปดูถูกนะมันมีคนซื้อนะมันมีคนเชื่อนะมึงอย่าไปดูถูกคนไทยนะ เรื่องแบบนี้อย่าดูถูกคนไทยนะบอกให้มันเชื่อนะ มันเชื่อ โอ้ยพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะ ดิฉันก็เลยถามเมื่อวานไงปลาอานนท์เนี่ยมันเอามาทำปลาแดดเดียวได้ไหม ปลาอานนท์เนี่ยมันเอามาทำปลาแดดเดียวได้ไหมคะถ้าเอามาทำได้เดี๋ยวจะขายแทนปลาอินทรี ขายแม่งไปเลยปลาอานนท์แดดเดียวเดี๋ยวกูไปดูก่อนว่ามันอยู่แถวทะเลไหน ส่งลูกน้องไปจับแม่งทำปลาแดดเดียวเดี๋ยวก่อน ขายปลาอานนท์แดดเดียวแม่งเลย รวยเลยทีนี้ รวยไปเลย รอซื้อ เหนื่อย ก็ต้องพูด โกรธเกลียดฉันดิฉันไม่สนใจหรอกใครจะโกรธจะเกลียดดิฉันก็โกรธเกลียดไปเถอะ จะโกรธจะเกลียดไป รู้จักนะไม่ใช่ไม่รู้จักหมอดูนี่ก็รู้จัก เคยออกรายการเคยอะไร ตอนเป็นพระเคยไปนั่งไปสัมภาษณ์ด้วยกันด้วยซ้ำ แต่ถ้าเรื่องความเชื่อเราไม่เห็นด้วยกันดิฉันก็ต้องพูดว่าเราไม่เห็นด้วยกัน แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องค่ะแล้วแต่เลยคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ ดิฉันสามารถนับถือกันได้นะในเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเรื่องความเชื่อที่มันมีผลกระทบต่อความรับรู้และความเข้าใจของคนอ่ะดิฉันไม่เห็นกับความรู้จักนะ ดิฉันเป็นคนซื่อตรงต่อความถูกต้อง ถ้าดิฉันรู้สึกว่า ต่อให้มีความสนิทหรือเคยรู้จักกันแต่ถ้าดิฉันรู้สึกว่าความเห็นของคุณที่คุณออกมาพูดอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้คนแบบผิดทางอ่ะทำให้คนแบบไปผิดทางหรือทำให้คนไขว้เขวออกจากแนวของสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะ ดิฉันจะออกมาโต้แย้งค่ะซึ่งดิฉันไม่สนว่า คุณจะเป็นใครดิฉันไม่สนหรอกต่อให้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรืออะไรไม่ค่ะ ไม่ค่ะความเห็นเป็นเรื่องความเห็นเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัวเราก็เคารพกันได้ในเรื่องส่วนตัวแต่คนมันจะแยกแยะได้หรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมอย่างดิฉันออกมาพูดแบบเนี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันต้องไปเกลียดไปโกรธเกลียดอะไรเขานะไม่มีเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรที่จะต้องไปโกรธเกลียดเขาเลย ส่วนตัวสามารถนับถือได้เราโต้แย้งกันแค่เรื่องความเห็น แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเกลียดกันไม่มีเหตุโกรธเคืองกันส่วนตัวไม่มี และไม่มีเหตุผลส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเขาดิฉันก็ไม่ยุ่ง ดิฉันแตะแค่เรื่องความเห็นเรื่องนี้ว่าเห็นต่างกันเรื่องนี้ ส่วนเรื่องอื่นก็สุดแล้วแต่เจอกันก็ยังคุยกันได้นะ แต่ต้องคุยเรื่องอื่นนะไม่คุยเรื่องนี้นะ ไม่คุยเรื่องการทำนายทายทักไม่เอานะ แต่คุยเรื่องอื่นคุยได้หมดเลย คุยเรื่องอื่นคุยได้หมดเลยค่ะ คุยเรื่องอื่นคุยได้หมดเลย คุยเรื่องเงินไม่ได้ค่ะ คุยเรื่องเงินไม่คุยค่ะคุยเรื่องอื่น เงินใครเงินมันกระเป๋าใครกระเป๋ามัน กระเป๋าใครกระเป๋ามันค่ะ เรื่องเงินพักก่อน ใช่ไหม ทุกคนเสียงตรงไหมทำไมมีคนบอกว่าเสียงไม่ตรงอ่ะ ทำไมมีคนบอกว่าเสียงไม่ตรง เสียงตรงไหมเนี่ย เสียงตรงไหมอ่ะ โอเคนึกว่าเสียงไม่ตรง ทำไมมีคนบอกว่าไม่ตรงแสดงว่าเน็ตคุณพี่ช้านะคะคุณพี่ เน็ตคุณพี่ช้านะคะคุณพี่ต้องเปลี่ยนเน็ตแล้วนะคะ เน็ตช้า และอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนย้ำอีกรอบว่าอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ เราจะมาคุยกันที่ช่องนี้ เจอกันที่ช่องนี้ อากาศร้อนค่ะเราต้องใจร่มๆบอกตัวเองนะคะ ช่องนี้จะมีตะกร้าไหมในอนาคตอาจจะค่ะแต่ตอนนี้ไม่มี รู้สึกว่าในชีวิตทำอะไรไม่สุดไม่สำเร็จทุกอย่างท้อทำทีละอย่างค่ะ ทำทีละอย่าง แล้วลดสเกลความยากของสิ่งที่ทำลง ไอ้ที่บอกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จทุกอย่างไม่สำเร็จสักอย่างมันมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละที่มึงไม่สำเร็จ ก็คือหนึ่งมึงทำเยอะอย่างเกินไป กับสองมึงทำอะไรที่เกินตัว ง่ายมากเลยค่ะ ง่ายมากเลยถ้าอยากทำอะไรสำเร็จลดสกิลสิ่งที่ทำลง ถ้ามันไม่สำเร็จอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งหาเหตุให้มันเจอค่ะ สิ่งที่ทำมันใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่าล่ะ มันใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่า ถ้ามันใหญ่ก็ต้องลดลงค่ะ หรือบางคนน่ะทำหลายอย่างมากไปหรือเปล่า จับปลาหลายมือไปหรือเปล่า อันนู้นก็จะทำอันนี้ก็จะทำ ทำมากเรื่องทำมากอย่างสุดท้ายก็ไม่ดีสักอย่างเลยโบราณเขาถึงสอนไงว่าอย่าจับปลาสองมือ อย่าจับปลาสองมือค่ะ ทำอะไรทำทีละอย่างเรียนรู้ความสำเร็จความล้มเหลวทีละอย่าง สำเร็จอันนี้แล้วค่อยไปต่ออันอื่น และทำอะไรอ่ะโบราณสอนว่านกน้อยสร้างรังแต่พอตัว คนทำอะไรก็อย่าทำเกินตัว อย่าหน้าใหญ่อย่าใจใหญ่ ทำอะไรเริ่มจากสิ่งเล็กๆสกิลอ่ะให้มันเล็กๆให้มันเหมาะให้มันสม กับความสามารถของเรา